สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเช้านี้ก็พบกันอีกนะคะ เราพบกันในหัวข้อโรคตุ่มน้ำพองนะคะ เอ่อใครเป็นโรคตุ่มน้ำพองเนี่ยนะคะ คือมันจะทรมานมากนะคะ ผิวหนังก็จะลอกจะคันนะคะ เป็นโรคที่เอ่อทรมานแสบตามผิวหนังนะคะ เป็นโรคที่ถ้าใครเป็นแล้วน่าสงสารมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมขานะคะ ต้องระมัดระวังโรคตุ่มน้ำพอง แล้วก็ต้องทำความรู้จักกับโรคตุ่มน้ำพองให้มากนะคะ ต้องทำความรู้จักกับโรคนี้แล้วล่ะค่ะว่าเราควรจะ ดูแลยังไงกับ ใครที่มีญาติเป็นโรคตุ่มน้ำพองนะคะ จะดูแลยังไงจะรักษายังไงนะคะ โรคตุ่มน้ำพองเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ค่อยจะเห็นได้บ่อยนะคะ ไม่เหมือนกับโรคอื่นๆนะคะ ดังนั้น ขอว่าใครอย่าเป็นโรคนี้เลยนะคะ ที่ชื่อว่าโรคตุ่มน้ำพองนะคะ เอ่อการที่เราทำสีผมเนี่ยนะคะ การที่จะไปซื้อผลิตภัณฑ์ยาย้อมผมฟอกสีผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เอ่อต้อง ต้องคัดเลือกที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หนังหัวเนี่ย พองเปื่อยได้นะคะ แล้วก็ผมร่วงได้นะคะ ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยในการคัดเลือกนะคะ ทดลองใช้ก่อน ถ้ามันปวดแสบปวดร้อนเนี่ย ก็ต้องล้างออกทันทีเลย ไม่อย่างนั้นก็จะเหมือนกับข่าวที่ออกมาว่าแพ้การฟอกสีผมหรือยาย้อมผมนะคะ อันนี้ใครที่แพ้ยาย้อมผมมากๆนี่ หนังหัวพอง หนังหัวเนี่ย หนังศีรษะเนี่ยก็จะเปื่อย นะคะ แสบร้อนเปื่อย รักษาได้ กว่าจะหายเนี่ยใช้เวลานานทีเดียวนะคะ การเตือนสติผู้คนนั้นไม่ว่าจะคนในในบ้านหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะ เราเตือนสติเขาแล้วแต่เขาไม่เชื่อฟัง อันนี้เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ ปล่อยไปตามเวรตามกรรมของเขา ปล่อยให้ธรรมชาติสั่งสอนเขา ปล่อยให้ ประสบการณ์ชีวิตสั่งสอนเขา เมื่อเราตักเตือนเขาแล้วเขาไม่เชื่อ ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ อย่าไปทุกข์อย่าไปโศก อย่าเอามาเก็บเป็น ข้อคิดว่าทำไมเขาไม่เชื่อฉัน ทำไมเขาไม่เชื่อผม ผมหวังดีนู่นนี่นั่น ปล่อยเขาไปให้ประสบการณ์สั่งสอนเขาเองนะคะ คนไร้จิตสำนึกนะคะ คนไร้จิตสำนึกนั้นยากเหลือเกินที่จะแก้ไขได้ การที่ไปเจอคนที่ไม่มีจิตสำนึกเนี่ยนะ มันมันแก้ไขยาก เพราะมันอยู่ในกระดองจิตสันดานของเขานะคะ มันเป็นเรื่องที่แก้ไขยาก เพราะว่าถ้าเขาไม่พร้อมที่จะแก้ไข ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะทำความเอ่อเข้าใจคำว่าเป็นคนที่มีจิตสำนึกแล้วนั้น ยากเหลือเกินที่จะให้ คนรอบข้างไปตักเตือนเขา หรือจะให้ญาติพี่น้องเขาตักเตือนเขาก็แสนยากลำบาก เพราะว่ากระดองจิตใจของเขานั้น ไม่ไม่มีคำว่ารู้จักจิตสำนึก อย่างเช่นคนไปสนามบินเนี่ยนะคะ เดินเหินได้ดีไม่ได้เจ็บป่วยอะไรสาหัส แต่ก็เอาเปรียบคนอื่น เช่นหลอกคนอื่นว่าหลอก <laughs> คนที่บริการในสนามบินว่าเดินไม่ค่อยไหวนะ ขอนั่งรถเข็นหน่อย อย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้นั่งรถเข็น แล้วก็ให้พนักงานสนามบินนี่เข็นไปจนถึงบริเวณรถแท็กซี่จอด รับผู้โดยสาร เนี่ยแบบนี้ค่ะ ไร้จิตสำนึก เอาเปรียบ ไม่ยอมเดิน ปกติดีร่างกายเดินเหินได้ดี แล้วก็มาคุยโวโอ้อวดว่า ขี้เกียจเดิน เนี่ยก็เลยหลอกพนักงานสนามบินว่าเดินไม่ไหว ขอนั่งรถเข็น เขาจะได้เข็นไปถึง เอ่อ เอ่อ บริเวณที่จอดแท็กซี่นะคะ เนี่ยคนประเภทนี้เขาเรียกว่าไร้จิตสำนึก คนแบบนี้คบไม่ได้ คบไม่ได้ถึงจะแก่จะเฒ่าอายุขนาดไหน อายุประมาณไหน ถ้า เป็นคนที่มีนิสัย เอ่อ โกหกแล้วเอาเปรียบคนอื่นอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้ คบไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าไร้จิตสำนึก แล้วก็ อีกคนหนึ่งประเภทที่ว่า ก้าวร้าว ก้าวร้าวนี่คือคนไม่มีเหตุผล ก้าวร้าวนี่คือคนไม่มีเหตุผล อ่า หมายความว่าไม่พอใจก็ก้าวร้าว ไม่พอใจก็เดินไปหาเรื่อง ไปลูบหัวเขา ไปลูบศีรษะเขา ไปดึงตุ้มหูเขา ทั้งๆที่ เอ่อ คนคนนั้นน่ะ เขาอยู่ของเขาเฉยๆ เขาอยู่ของเขานิ่งๆ แต่ไอ้คนประเภทก้าวร้าวเนี่ย มันจะไม่มีเหตุผล ไม่มีชนวนเหตุอะไรเลยนะคะ แต่กระดองจิตใจของคนคนนั้นน่ะ ก้าวร้าว ก้าวร้าวเกิดมาหลาย เกิดจากสาเหตุหลายอย่าง หนึ่ง ก้าวร้าวเพราะอิจฉา ก้าวร้าวเพราะตัวเองไม่มีเหมือนเขา เห็นเขาใส่ของดีๆ ใส่ของแพงๆ ก็อยากจะดึงของเขา เช่นตุ้มหูมั่ง แหวนมั่ง อ่า ลองเชิงด้วยการลูบศีรษะของเขามั่ง ว่าเขาจะ อย่างเชิงว่าถ้าลูบศีรษะของเขาแล้วเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนี่คือบุคคลที่ เป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าคนก้าวร้าวนะคะส่วนคนที่เขาสุขุมเยือกเย็นเขาจะไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆเขาจะสงบเขาจะสุขุม แต่ไม่ใช่ว่าเขาโง่นะคะเขาไม่ได้โง่แต่เขาสุขุมและรอบคอบนะคะดังนั้นเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะต้องระวังคนประเภทที่ก้าวร้าวต้องระวังคนที่ ไร้จิตสำนึกนะคะแล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือ พวกไม่มีเหตุผล ใครจ้างอะไรให้กระทำความผิดก็ทำทำเพราะความสะใจอ่าเช่นรับจ้างใส่ยาเบื่อในอาหารรับจ้างใส่ยาเสพติดในอาหาร เพื่อให้ลูกค้ากินหรือรับจ้างใส่ยาเบื่อให้ลูกค้ากินด้วยค่าจ้างแค่ห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทนะคะคือนี่กลุ่มกลุ่มประเภทนี้กลุ่มประเภทนี้คือเป็นภัยต่อสังคมแบบร้ายแรงมากทีเดียวถ้าผู้ที่กินไปแล้วเกิดเสียชีวิตหรือผู้ที่กินไปแล้วเนี่ย โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่กินเข้าไปนั้นคืออะไรนี่หมายความว่า เจ้าของร้านหรือใครๆก็แล้วแต่เนี่ยมีความผิดตามกฎหมายเช่นกันนะคะไอ้ประเภทพวกปลอมลายมือก็เหมือนกันนะคะพวกปลอมลายมือเนี่ยห้ามแล้วว่าอย่าเขียนแต่บอกว่าจะเขียนจะเขียนเนี่ยไอ้พวกปลอมลายมือซึ่งซึ่งหน้าแล้วไปยิ้มเยาะเย้ยเนี่ยโปรดระมัดระวังนะคะมันผิดกฎหมายนะคะ พวกที่ชอบเอ่อเอาอะไร เอ่อเช่นปากกายัดใส่มือแล้วก็บีบข้อมือก็เขียนชื่อโน่นนี่นั่นกลุ่มประเภทนี้นะคะคนประเภทนี้ระวังนะคะระวังคุณจะเจอ กฎหมายสั่งสอนคุณนะคะ พิษสงนะคะ มันก็มีนะคะในในความเป็นจริงในโลกของเราใบนี้ พิษสงคนนอกบ้าน พิษสงคนนอกบ้านและพิษสงในเครือญาติ อันนี้เราจะพูดถึงพิษสงในเครือญาตินะคะตามที่ได้เป็นข่าวที่หลายปีผ่านมาเนี่ยนะคะ ดังตัวอย่างได้ปรากฏจนสิ้นสุด การตัดสินแล้วเนี่ยคะ เนี่ยพี่น้องกันนี่ก็ไม่ได้แปลว่าจะจริงใจกันนะคะเพราะว่าสติภูมิปัญญาเนี่ยไม่เหมือนกันความคิดไม่เหมือนกันพ่อแม่เดียวกันลูกที่ออกมาก็ความคิดไม่เหมือนกันคนละพ่อคนละแม่ลูกที่ออกมาก็ไม่ได้แปลว่าความคิดจะเหมือนกันดังนั้นความอิจฉาริษยาเนี่ยบางคนรู้ตัวบางคนไม่รู้ตัวว่าอิจฉาริษยาใครบางคนรู้ตัวว่า อิจฉาแต่แก้ไม่หายดังนั้นโรคอิจฉาในหมู่เครือญาติพี่น้องเนี่ยนะ รักษาไม่หาย รักษาไม่หายมันจะติดตัวไปจน วันสุดท้ายที่ที่จากโลกมนุษย์ไป ดิฉันเห็นมาหลายครอบครัวแล้วนะคะ ประเภทนี้ อิจฉาน้อง อิจฉานุ่ง อิจฉาพี่นะคะ มันมีจริงๆเรื่องเหล่านี้ เขาเรียกพิษสงในหมู่เครือญาตินะคะ ระมัดระวังยากสักหน่อยนะคะ ใครที่เจอแบบนี้ระมัดระวังยาก ดังนั้น อีกข้อหนึ่งที่ดิฉันจะพูดก็คือ อย่าศรัทธามนุษย์ รวดเร็วเกินไป อย่าศรัทธามนุษย์ง่ายๆเกินไปนะคะ อย่างตัวอย่างก็คือเหมือนอย่างตัวดิฉันนี่เคยเคยพบเคยเจอคนที่สูงวัยนะคะ เคารพนับถือเขามากมายเลยทีเดียว แต่มาวันหนึ่งเนี่ยดิฉันได้ดิบได้ดีเนี่ยเขาก็จะมีอาการเปลี่ยนไปนะคะ จะมีอาการเปลี่ยนไปอิจฉาแบบที่เรามองไม่รู้เลยว่าเขาอิจฉา และพอนานๆไปจึงหาสาเหตุได้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นการกระทำที่เขาทำกับเรานั้นนั่นแหละเขาอิจฉาเรา อันนี้จากประสบการณ์ของตัวดิฉันเองนะคะ ทำให้ดิฉันเนี่ยหมดความศรัทธา คนที่เรามองเห็นเข้ามานาน คิดว่าเป็นคนดีหัวเท่าหัวงอก หรือหัวไม่เท่าหัวไม่งอกนะคะ ทำทำให้รู้สึกว่าหมดความศรัทธา อันนี้จากประสบการณ์ของดิฉันโดยตรงเลยนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งสารเนคอยเสียมคอยยุนะคะ คนประเภทนี้วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรหรอกค่ะ ก็จะฟังเรื่องชาวบ้านนะคะ แล้วก็คอยตัดสินให้กับผู้ที่มานินทาว่าถ้าเอ่ออย่างนั้นอย่างนี้จะต้องแกล้งมันอย่างนั้นจะต้องแกล้งมันอย่างนี้เพื่อความสะใจ แล้วก็คอยฟังข่าวว่าผลลัพธ์เนี่ยจากการเสี่ยมสอนยุยงให้เขาเนี่ย ตีกันเนี่ยนะทะเลาะกันเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง คนประเภทนี้จะมีนิสัยได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ และจะอยู่ได้ในทุกวัยเลย ตั้งแต่วัยรุ่นวัยแก่วัยหัวงอกวัยหัวดำต่างๆนานา พวกประเภทนี้นะคะ เข้าวัดเข้าวาเหมือนกันค่ะ แต่การเข้าวัดเข้าวานั้นไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยมีจิตสำนึก ที่ดีนะคะ เกิดมาเสียชาติเกิดคนเหล่านั้นนะคะ เอ่อบางคนเนี่ยก็ ประเภทที่ว่า เหยียบคนอื่นให้จมไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด กดอยู่นั่นน่ะ หาเรื่องกดอยู่นั่นน่ะ พยายามทำให้เขา เอ่อเสียคุณค่าความเป็นคนบ้างล่ะ ด้อยค่าเขามั่งล่ะนะคะ ท่านผู้ชมขานะคะ เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายค่ะ คนประเภทนั้นมีวิธีเดียว ที่เราจะทำให้ตัวเราเนี่ยเกิดความเอ่อ ผ่อนคลายทางจิตใจได้นั่นก็คือเลิกคบดีที่สุดค่ะนะคะ เช้านี้เราพูดคุยกันประมาณนี้นะคะ คลิปหน้าพูดคุยเรื่องอะไรติดตามได้นะคะ เช้านี้ไม่มีน้ำขิงไม่มีกาแฟค่ะ แต่จะรีบไปตลาดเพื่อจ่ายกับข้าวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ